ณ จวนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีในวันนี้ค่ะ ในส่วนของการ
ห่างหายในกิจกรรมนี้ไปนะสถานการณ์ที่ทุกท่านทราบดีก็หวังว่า 2565 ในส่วนของสถานที่จัดงานนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่พวกเราคุ้นเคยกันนะครับ โดยหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสระบุรีนะครับ ก็จะกำหนดจัดตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 15 มกราคมนะครับระยะเวลามาร่วมกิจกรรมดีๆของสระบุรีนะครับ เพื่อการกุศล จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมานะครับทาง เหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีเนี่ยได้มีบทบาทในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ จากอุทกภัยที่ผ่านมาหรือว่าในหลาย ๆ ส่วนนะครับ เป็นการกิจกรรมพิเศษนะครับ เป็นเรื่องของการเดินแบบผ้าไทย ตามนโยบายของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับผ้าไทยใส่
ร้านมัจฉากาชาดค่ะ ต้องขออนุญาตนำเรียนถามท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี
เราจะหารายได้จากการออกร้านมัจฉาในงานตลอด 10 คืนแล้วนะคะ ถ้าเราสนใจนะคะ สามารถซื้อได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดนะคะ หรือที่กลุ่มงานปกครอง ที่ศาลากลางจังหวัดนะคะที่ทำการปกครองค่ะ สร้อยคอทองคำหนัก1 บาทนะคะ 5 รางวัล รางวัลที่ 4 ของเราเป็นตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะ ขนาดไม่ต่ำกว่า 6.6 คิว 10 รางวัลค่ะ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือพระพุทธนิโรโลกันตราชัยวัฒน์ จตุรทิศนะครับ ที่วัดสารแดงเรานะครับ ต่อจากนั้นก็จะมีพิธีบวงสรวงนะครับศาลพระหลักเมือง แล้วก็สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ 5 นะครับ ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองนะครับ ก็จะมี3สิ่งนะครับ ที่เราจะต้องทำใน วันเช้าวันที่ 6 นะครับ ตั้งแต่ ช่วงเวลา 8
พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีนะครับได้ รับคำสั่งท่านผู้ว่านะครับให้รับผิดชอบในเรื่องของ ดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ การดูแลจราจรนะครับ ก็เราได้ในฐานะนะครับ
ท่านมีความตั้งใจนะครับ ที่จะจัดงานปีนี้เนี่ยให้มีความสนุกสนานแล้วก็ตอบ สนองความต้องการของพี่น้องชาวสระบุรีแล้วก็ ชาวจังหวัด รอบๆนะครับพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าจะมาจากต่างถิ่นนะครับ ทาง จังหวัดสระบุรีก็มีความพร้อมในด้านต่างๆ ในเรื่องความปลอดภัยในการดูแลเรื่องของการจราจรนะครับในช่วงของการจัดงาน ก็อยากจะเรียนเชิญชวนนะครับ ร่วมสนับสนุนของดีของสินค้าโอท็อปนะครับ แล้วก็กิจกรรมดีๆที่ทางกาชาดจังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนั้นได้มีความตั้งใจที่จะตอบสนองความต้องการนะครับ ในทุกๆด้านนะครับ เรื่องของความบันเทิงในเรื่องของการชิงโชคสาธารณกุศลต่างๆเนี่ยเรามีครบในช่วงของการจัดงานวันดังกล่าวนะครับ ก็คิดว่าวันที่ 6 ถึง 15 มกราคมนี้นะครับพี่น้องชาวสระบุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยก็จะมีรอยยิ้มนะครับ แล้วก็ คลายความเครียดจากสถานการณ์โควิดหรือว่าสถานการณ์ต่างๆที่ รุมเร้าเนี่ยเราได้มีโอกาสมาสร้างความสุขสนุกสนานให้กับพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวก็ยืนยันนะครับว่าชาวสระบุรีเนี่ยขอให้ ทำตัวเป็นเจ้าภาพที่ดีในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงวันเวลาดังกล่าวนะครับก็ขอบคุณและหวังว่า ชาวสระบุรีนะครับก็จะให้ความร่วมมือในกิจกรรมดีๆของเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีในโอกาสนี้ครับ
ค่ะ
ผมนะครับขอบคุณนะครับนี่คือ การแถลงข่าวใน
เรียนให้กับทุกภาคส่วนนะคะให้ทราบตรงนี้ก่อนว่าเดี๋ยวพิธีกรท่านบริจาคโลหิตครบกี่ครั้ง ชอบไปซื้อหน้างาน
ครับ
วันละใบวันละใบ
อ่าฮะ
นอกจากว่าลุ้นรับรถมอเตอร์ไซค์
ที่ติดตาม นะครับ
ใช่ค่ะก็นอกจากนี้นะคะท่านก็
บอกต่อๆกันมาก็ได้นะมันก็จะเป็นตามขั้นตอนของมันไปนะครับ
ใช่ค่ะ
200,000 บาทครับผม
200,000 บาทค่ะ ทีมงานค่ะคุณอุ้มค่ะ
นะฮะกลุ่มบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดนะครับแล้วก็จะต่อด้วย WHA นะฮะ
ด้วยหน่วยงานของ WHA ค่ะ
เดินเข้ามาหรือยัง
ค่ะหน่วยงานต่อไปค่ะคุณพร้อมไว้เลยนะคะ
ฮะก็คืออำเภอหนองแคครับและบริษัท PP เมจิจำกัดครับผมจำนวนเงิน 176,500 บาทครับผม
ค่ะ
พัฒนาไฟฟ้าจังหวัดสระบุรี1นะครับมอบเงิน
เงิน 1,000 ค่ะ
บาทครับผม
บาทค่ะ แล้วก็ขอสนับสนุนจำนวน 100,000 บาทค่ะ ต่อจากอำเภอพระพุทธบาทนะคะเป็นสำนักงาน
ต่อไปเป็นลำดับที่ 12 นะครับ
แต่ไม่ถ่ายกล้องเลยนะ
1,500 บาทรวมทั้งหมดทั้งสิ้นครับน้องแนน
งานโยธาธิการและผังเมืองสระบุรีค่ะ
เนี่ยปั๊บ กล้อง
ต่อด้วยแมคโคร
และต่อด้วยแมคโครสระบุรีนะครับ
นะคะ
กับนม UHT อีก 85 ลังครับผม
แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนเป็นอย่างยิ่งบาทค่ะ ที่34ค่ะ
ปล่อยเริ่มวันนี้เป็นวันแรก
ใช่ค่ะก็จะมี 2 3พระเกียรตินะคะ
นะฮะก็ แล้วก็จะตามด้วยสำนักงานทางหลวงชน
พระลานและโรงแต่งแร่หน้าพระลานค่ะ40บริษัทชาคิว
บริษัทชาเกี้ยวมี สื่อมวลชนครบทุกคนนะฮะ
ค่ะต่อเลยค่ะคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับและก็ต่อรีนะฮะสำนักงานธนารักษ์พื้นที่สระบุรีแล้วก็
ค่ะแล้วก็ต่อด้วย
ต่อด้วยบริษัทภูมิใจไทยซีเมนต์จำกัดครับ
ในปี